อืมโหสี่รถเนาะพี่น้องเนาะน้องตุบินซะสี่รถถูกไปถอกพุ่นไปถอกพุ่นแล้วรถหนึ่งคือเพิ่นจะอ่า เอาดินมาใส่พอดีแบบ อ้อมเฮือนเลยพี่น้องให้เพียงกับมัน คานนี่น้องตุบี้คิดว่าน่าจะเพียงเพิ่นน่าจะเอามาใส่ให้เพียงคานเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าต่ำกว่าบ่เพียงเนาะบ่บ่เพียงก็ต่ำกว่าแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้
เด้อเพราะว่าเฮาก็สิได้เมื่อก่อนหั้นนะไอ้แก้ว เฮาก็สิอ่ามีเวียก ไปไปหลายบ่อนนี่แหละเนาะเฮาก็ได้ กะฝากไอ้แก้วจัดการเนาะเบิ่งเนาะพอสะบัวแล้วก็สิอ่าบ่ ถนัดอย่างไรได้เนาะ จะนำให้ก็ได้ เศร้าหา ไอ้ อันนี้เงินค่าดินตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะค่าดิน
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนหมดสู่หม่องสู่บ่อนว่าสิอยู่ประเทศลาวประเทศไทยและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องตู้บี้ปันสุขอีกแล้วพี่น้อง อ่ามาพบมาพ้อกับน้องตู้บี้ก็ยังอยู่เรือนสาวบัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะก็คือต่อจาก คลิปอ่าเพิ่นเอาหินแล้วก็เอาทราย เฮ้ยขอโทษขออภัยพี่น้องเอาทรายกับเอาอ่าบล็อกมาส่งเนาะแต่ตอนนี้พี่น้อง เพิ่นได้อ่า เอาหิน แล้วก็ จะเอาอ่าสั่งดินเข้ามาดินที่ถมเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย คือว่าเพิ่นสิมาส่งแล้วพี่น้องเอ้ยอาจจะสิเพิ่นโทรถามเพิ่นว่าสิมาส่งจักหน่อยเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวติดตามรับชมไปพร้อมกันไปเบิ่งเดี๋ยวน้องตุบี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าเพิ่นอ่า สั่งมาจากรถรวมทั้งเบิดเนาะพี่น้องเนาะแบกก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปน้องตุบี้แต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณา คือช่องนี้น้องตุบี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ย ถือว่าเมื่อย สองสามมื้อมานี่มีแต่เวียก บ่จักเวียกทางเรือนบ่จักเวียกทางพี่หลายอย่างหลายแนวพี่น้องเอ้ย
บอไว้ทั้งบาทนี่
ได้ก็ สู้ๆให้เต็มที่เนาะพี่น้องเนาะ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องตูบี้หน่อยเด้อพ่อแม่พี่น้องสุดท้ายนี่
โย โยอันนี้เขาชวนไปตู้ไปกินแม่เขาบ่ได้ซื้อบ่ได้ยังบอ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 
อ่าสุดท้ายนี่ก็ อ่าเดี๋ยวน้องตูบี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง
บอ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 
ถ้ารถเพิ่นคนดินมาเนาะไปพ่อแม่พี่น้องไปกันเลยเนาะ
ไปกับเสียไปแจ้ง
ไป พาพ่อแม่พี่น้องไอ้ผู้ เพิ่นเอาดินเข้าแล้วบาทนี่ โอ้เอ็ดเอ็ดบาทนี่ พอสามสี่คันรถพี่น้อง อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องคันว่าเสียงดังกันเนาะ ก็คือว่าทาง อ้ายเพิ่นก็ทางก่อทางทีมงานทางแก้วเพิ่นก็ทางก่อทางเจาะ ทางนี้ก็ทางอ่า เอาดินมาถมมามาถอกเนาะพี่น้องเนาะเอาดินมา เข้าเฮือนนี่แหละ อ๋อโธ่ จากจากรถพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอามา โอ้ คือไอ้ตุชิตเพิ่นได้ยินเพิ่นว่าว่าสิบสองรถบ่เนาะพี่น้องเอ้ยเฮ็ดบัดนี้ เฮ็ดอึบ ตั้ม โอ้บ่แฮงปานใดเนาะพี่น้อง อ่าคือน้องตุบี้บ่จะบ่ได้ใส่ไมค์เนาะคลิปนี้ เรียกว่าไมค์เบิดแบตพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบัดนี้ฮักฮักฮัก ฮัก ฮักฮักหัวเจ้าฮัก <laughs> ผู้เศร้าหัวเพิ่น เออ บ่จักคีนบ่จักหยัง ถมเลยบ่เพิ่นถามต่อฮะ ให้มันเพียงเบิดเลยบ่ แม่นถมเบิดเลย อ่าพี่น้องเอ้ยทั้ง แห่ก็มาอีกบาดนี้ อืม แห่ก็มาส่งพี่น้องเอ้ยบาดนี้ เฮ็ดบาดนี้เด้อ อ่าน้องจูบี้ก็สิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย อืม ทางพ่อแก้วเพิ่นก็ กำลังขุดหินเนาะพี่น้องให้รถเข้ามารถแก่เพิ่นเข้ามา สบายดีเด้อพ่อแก้ว โด วิทย์บ่ เข้ามาในเลย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด หายรอบที่สำคัญ
เข้าบ่ได้
บ่ค่าดอก
<laughs>
ลงนี้
มาเบิ่งเบิ่งพี่น้องเพิ่นสิไปได้บ่
เรื่องตะกี้แล้วเด็กนั่น
เอาเพิ่นสิถอกหันบ่นั่น เพิ่นสิถอกหันบ่พี่พี่ อ๋อเพิ่นไขไว้ซื่อๆ คือเราเพิ่นสิถอกหัน
เราถังเลย ว่าเราถังถังถังเลยเลยเขายังมันล่ม
อ๋อ เอสเอสมาได้บ่บัด โอ้ ปาโท เซ็ตครับ
โอ้ย
ขู่ขู่เพิ่นบ่เหยียบบ่ขู่ อ่าเฮ็ดบาดนี่เพิ่นสิโยกเข้าไปล้อมันบ่ถือบ่ล้อ อย่าพาวเด้ออย่าพาว อ่าพี่น้องเอ้ย บ่จักหินแห่บ่จักไอ้สังเพิ่นขนเข้ามาบาดนี้ บ่จักดินถมเฮือนบ่จักดินแห่มาบาทเดียวพี่น้องเอ้ย อือโธ่ โอ้ ทางนั้นก็มาบึ้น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 เนาะ ป๊าโธ่ อ้าวเพิ่นถอกแล้วพี่น้อง
เสียงยัง
ฮะ
ว่าเสียงยังมันมืดเลย
โดยจักเชียงยังเนาะ
อ๋อโธ่ วันมันมาบ่มันนี่
บ่จัก ฮะ
มือมือมันมาที่มันนี่
มื้อนี้ฮะ
เดี๋ยว
โดยโอ
มามัดกับสร้างเลย
้ แม่นบ่จักหินบ่จักทรายบ่จักบล็อก
เออมาสร้างมา อยากบอกดินอีก
บ่จักดินเข้าเฮือนอีกโอ้
โอ้ เล็กเล็กกระดังที่เพิ่งก็มาอีกบ่
แม่นเรียกแต่อากาศมาแต่เช้าพู้นแหละ ฮอดแล้ว
เข่าเป็นเข่าเนาะมันเนาะ
โดย พอแก้วกินข้าวแล้วบ่ซะ
ยังแล้วก็ทำกินเลย
อ๋อ
เริ่มเริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วอืม
โดยใกล้เที่ยงแล้วที่นี่
แม่นใกล้เที่ยงแล้วสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วคือเฮือนสะบัวนี่ก่อแล้วมื้อนี้เลยบ่พอ
โดยหนึ่งแรกวันนี้
อ๋อ มื้อนี้น่ะเทคานบ่
ที่พื้น
เทเออเทพื้นขอโทษขออภัยพี่น้องเทพื้นเนาะ โอ้หินเพิ่นนี่คือว่างามบ่สำนี่เนาะ
งามงาม
อ๋อกับบ่มีก้อนใหญ่เนาะ เทพื้นนี่ก็สิสบาย
เออ
จักรถพออันดินเพิ่นเอาเข้านี่
ก็ผมว่าทางสบว่าสิบสองรถจัก
สิบสองบ่
จักจักเพิ่นเอาได้ซำใด
อ๋อก็เบิ่งตามมัน
เบิ่งเบิ่งตามก่อนเบิ่งตัวนี้
ความจริงเนาะ
โดยเบิ่งตามตัวจริงมัน
ความสิ แต่เพิ่นว่าว่าสิบสองรถ
โดย
อืม
เดี๋ยวตัวจริงฮะหากลับมาแล้ว
กะไว้พี่น้องเอ้ย
ไม่ใช่เลยสี่รถ
โอ้หากมาได้สี่รถเนาะ
สี่รถผมสี่ผมที่สาม
สามบ่เพิ่นฮักคือ
สามสามนี่แหละเบิ่งสาม
โดย โอ้ รถเพิ่นก็แก่มากพี่น้องเอ้ย ทางนี้เพิ่นก็ดันดินเข้ารถดุดเนาะพี่น้องเนาะทางบ้านน้องตะบีก็เอิ้นรถดุดก็รถไถแหละเนาะ เพิ่นก็ดันเข้าพี่น้องเอ้ย โอ้
ถามแล้วเขาเลยวะ
เช็ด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 พี่น้องเอ้ย โอ้ สบายดีเด้อโดยโอ้คนถอกกันเลยเนาะ โอ้พี่น้อง อืมเพิ่นจะถมทางเข้ามาเลย ให้มันเพียงกันนี่เลยไปจากพี่น้อง อ่าก็เบิ่งไปเนาะน้องตัวบี้ก็บ่ฮู้ซ้ำว่าแผนการเพิ่น จะเฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย แต่ก็สิพาไปน้องมาอัปเดตมาเบิ่งเรื่อยๆเนาะ อืม เพิ่นจะดุดดินเขาได้บาทนี่ น่าจะสามรถพี่น้องเอ้ย น่าจะสามรถนี่เนาะ เฮ็ดบัดนี้เฮ็ดอือหือ
วิทย์บ่น่ะ
อ๋อ
ตบี้
โดยสบายดีไอ้ตุคำ ป้าเบิ่งแน่เพิ่นเฮ็ดผู้คือเจ้ามาใส่นี่
ขึ้นไปสาดแบตน้อยหนึงแบตข่อยเบิด
อ๋อ
โอ้ยเนาะ
เบิ่งทางในประเทศป้า
ก้อนใหญ่อีหลีเนาะ
โดย อืม
โอ้ทางนี้ก็มาถอยทางนี้เลยเนาะ
อืมผู้สี่รถเนาะพี่น้องเนาะน้องตุบินซะสี่รถพุ่นไปถอบพุ่นไปถอบพุ่นแล้วรถหนึ่งคือเพิ่นจะอ่า เอาดินมาใส่พอดีแบบ อ้อมเพื่อนเลยพี่น้องให้เพียงกับมัน คานนี่น้องตุบี้คิดว่าน่าจะเพียงเพิ่นน่าจะเอามาใส่ให้เพียงคานเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าต่ำกว่าบ่เพียงเนาะบ่บ่เพียงก็ต่ำกว่าแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ เพิ่นดันเขาให้เลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้ยากคนเขาเอง โอ้ คือแบบชำนาญนะพี่น้องเอ้ย นายผู้เพิ่นขับรถนี่ก็คือสิแบบชำนาญ อืม เฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นสิมาพี่บ่ยัก อืม
โอเคไหมแก้ว
อ่ะไปแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี้ ไปใส่เนาะ อืมแต่เพิ่นอาจจะพักเที่ยงไปจักนี่
เออเป็นได้ผักคนที่เที่ยง
พักเที่ยงบ่น่ะ
เลย
อืมเพิ่นไปกินข้าวบ่พอแก่บัดนี้
เพิ่น น่าน่าอยากอยากกินข้าวนี่ คือเฮาแหละ
<laughs> คือเฮาก็ยังอยากข้าวเลยเนาะ
เดี๋ยวให้เฮาก็ยังอยากแหละ
แม่เพิ่นไปจอดไปหันไปโฮมหันเนาะ
อืม สี่รถที่เพิ่นเอามาถอกนี่เนาะ
หากันไปที่
สี่รถอ๋อ
ขี่รถบ่นี่น่ะ
เมะ <laughs> รถเดียวแต่ว่าเพิ่นเอาข้าวมานี่นะ
มันคือกองน้อยแท้ โอ
หาได้ที่
ทางทางหน้าเพิ่นได้สี่รถ
้สี่ คิดว่ากองนี่สี่รถโหมันน้อยแท้เนาะ
<laughs>
รถยางได้อยู่
รถยาง <laughs> สี่รถยาง เออนะพี่น้องเนาะโอ้
อืมเดี๋ยวน้องตะบี้ก็สิถ่าเพิ่นมาเด่น
อันนี้อันนี้คือรถหนึ่งเนาะ
แม่น บ่ได้รถหนึ่งและรถถอก
สองสบายดีโทษเจ้าเห็นยังนี่
อืมสบายดีเด้อไอ้ตุสิทธิ์
เดี๋ยวไปเลาะกันเด้อเดี๋ยวค่อยสิถ่ายคลิปก่อน
โดยโดย
ค่อยสิเปิดคลิปก่อนเนาะ
โดยโดยโดย
อืม
สิจ่ายเงินให้ไอ้แก้ว
ตู้
พี่น้อง
กิฟแต่จ่ายเงินหนึ่งแก้วเนาะ
โอ้โอเคพี่น้องเดี๋ยวน้องตุบี้สิ
อันนี้ รถหนึ่งเนาะ
ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกบาทเพิ่น
ปล่อยแล้วว่าซี่รถได้นี่จกตูบี้เอ้ย
ฮะ
ปล่อยแล้วว่าซี่รถได้นี่
อืมรถเดียวสี่รถคือทางหน้าบ้านแบบเพิ่นค้นเข้ามาแล้วหั่นนะ
ทางแก้วมันเป็นคนสลาดได้เนาะ
โดยสัตว์
พอคนมานี่มาที่มาถอกไว้ก่อนก่อน
โน
มาถอกไว้ งัดเขาหนีเลยว่าใจสารต่อทางหลังบ้าน
โดย โดย
เจ้าจะไปใช้นี่
ขอสิเบิ่งทางหน้าเพิ่นบัดนี้
โอเคครับเนาะไป
อ่ะน้องเอ้อ ขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องบัดนี้ โอ้ ได้ยินเสียงรถอุ่นๆมาแล้วพี่น้องเอ้ย อืม มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว อ๋อโธ่โอ้โอ้ นี่คือเพิ่นสิ เอาดินเข่าจนเต็มหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ทางหน้านี่ก็คันว่าเอาข่าวเต็มแล้วเพิ่นก็น่าจะ อ่าเทเทพื้น เทพื้นหน้าบ้านให้มันแล้วบาดเดียวเลยพี่น้องผู้ล่างไม้เลยพี่น้อง เออโธ่ มาเรื่อยๆเนาะ จนกว่าจะพอ เอาบัดนี้เพิ่นสิถอกใส่พี่น้องเอ้ย อ่าถ้าเบิ่งถ้ารุ่นนำกัน นี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งเบิ่งเฮือนสะบัวบัดก่อแล้วนี่ป้อหลังใหญ่เลยเนาะ สามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ โอ้ คือทางอ่า บ้านประตูนี่ไอตุชิตเพิ่นว่าถ้าสาบแล้วพี่น้องเอ้ยสาบแล้วเพิ่นก็จัง จะติดบานประตูเพิ่นเว้าเนาะ เพิ่นจะให้สร้างติดบานประตูเมื่อสาบแล้ว เฮ็ดบาดนี้เพิ่นมาถอดอีกแล้วพี่น้องเฮ็ด เพิ่นสิเอาไปไสเด้เนาะ โอ้ถือว่าหนักเลยเนาะพี่น้องเอ้ยฟังแต่เสียงรถแม่นแม่นมา <laughs> โอ้เพิ่นขับคือสิม่วนขับรถนี่จ้ะ ทั้งม่วนทั้งเมื่อยน้องทวีคิด สำหรับคนที่มักเนาะ โอ้ควันกุ้มๆพี่น้องเอ้ย โอ้เพิ่นสิไปถอกพุ่นประจักษ์พี่น้อง เพิ่นจะไปถอกเบื้องอ่าที่เพิ่นเคยไปถอกรถหนึ่งก่อนเนาะ ไปแล้วพี่น้อง เฮ็ดบาทเพิ่นถอกใช้บาทนี่ คันบอกเก่งอะไรนี่ขับบ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ยรถ ขับรถพวกนี้นี่ คือน้องตะบี้ก็เคยขับเนาะขับรถ รถใหญ่ธรรมดารถยนต์ธรรมดานี่แหละแต่ก็ยัง ยากแล้วเพราะว่าเฮาบ่ เฮาบ่เคยขับคันว่าเฮาบ่ขับปกตินะพี่น้องขับตลอดเลย บ่ได้พี่น้องเอ้ยต้องขับตลอดจังสิเก่ง ฮักฮักฮักง่าไม้ฮัก อ๋อโธ่ เฮ็ดบัดนี้ทุ่ม เจ้าครับเป็นบ่ไอ้ <laughs> เฮ้ยเราอ่ะ อืม เรียบร้อยพี่น้อง
เพราะว่า เดี๋ยวเขาออกมาไว้มันตากก่อน
บ้านสาวบัวคึกคืนมากวันนี้จัดหนักจัดเต็มเลย เป็นข่าวมาอีกแล้วพี่น้องมันโอ้ คนที่ถอกเสด้บัดนี้เนาะ ก็น่าจะไปนำกันผู้เลย อืม แฟนลิเวอร์พูลได้นี่พี่น้องเอ้ยรถเพิ่นนี่ว้าเธอ เบิ่งกันยาวๆเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ
แม่ดึงออกแม่จับใจนะ รถออกก่อน
เฮ็ดบาดนี้ตั้ม อืม เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไปดีบ่แหละจะขับเป็นบ่จักอะ บ่เป็น อ๋อ
มามาพี่แม่แก้วผมเอาเงินให้ก่อนโอ้
ไปเนาะ
กองดินบ่
อืม
มาเล่นเล่นเล่นกองดินนี่ไว้
อ่า
โอ้ตะกี้เนาะตอนน้อยเนาะ
แล่นกังลิ้นลิ้น
อ๋อเห็นกองดินแล่นขึ้น
เลย
มาพี่ไอ้แก้วยืนที่ก็ได้ครับ
เนี่ย ตัวชิดที่พาเขาเลยขึ้นกองดินนี่
เฮ้ยสิพาลิ้นดิน โอ้
ผมผมบัญชี
บอกเข้าใกล้มันไหนก็ได้เนาะน้องตุบินเนาะพอดี
จดดิน เลย
โดย
พองามเนาะเบิ่งมุมกล้อง
เลย
แจ้งอยู่บ่
แจ้งแจ้ง
เอาประมาณสิบพอเนาะ
อ๋อเอาพอดีสะบัวยกผ้าเข่ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ
อื ม
โอ้
ยังไม่ข่อยบ่
ยกให้ซะ
อืมยังยังบ่ปีกอีกข่อยนี่
อ่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ได้จ่ายเบิดเงินเบิดหลายเติบได้มื้อนี้ไอ้ถึงดินบล็อกเฮ
เลย
เฮกับทรายเบิดอยู่สามล้านสาม
ตาย เลย
กับดินบล็อก
เลย
ตัวนี้อีก ตัวนี้นี่ จักรถสิบรถ
สิบเลย
สิบรถรถละสองแสนห้า
สองแสนห้า
เป็นอ่า
สองล้านห้า
สองล้านห้าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
สองล้านห้าเป็นนับของแก้วก่อนสองล้านห้า สิบรถเนาะ
เลย
คิดว่าหลายอยู่เติบอยู่เนาะอาจจะพออย่างเนาะเพราะว่าเพราะว่าพอได้
เลยเลย
อันนี้เขาหักเอามาหารถบ่
โอ้โห
อ๋อ
โอ้
อืมเอา มีข่าวดีมาบอกไอ้แก้วพ่อมอีกเนาะคือว่า
ตาดีแก้วบ่
มีผู้ใหญ่เนาะเอเจน อยู่ทางออสเตรเลียเนาะเพิ่นเป็นคนไทยพี่น้อง เพิ่นได้เบิ่งคลิปที่ว่าเพิ่นก็ติดตามทางเฮานี่แหละเนาะทางซูซิตนี่แหละ เพิ่นผู้ที่สร้างเฮือนให้น้องนุ่นน่ะเด้ เพิ่นก็มาแสดง ส่งความแสดงความเสียใจมาให้แม่แก้วที่ว่าสูญเสียพี่น้องหรือว่าคนในสมาชิกคนในครอบครัวไปคนหนึ่งเนาะอยู่ไทยเพิ่นก็ อ่าฝากเงินมาให้พันหนึ่งเด้อ ซอยซอยกันเพิ่นว่าเนาะ เดี๋ยวสิเอาเงินบาทให้แล้วก็เอาเงินค่าดินให้เลยเนาะไอ้แก้วเนาะ เอาฝากไอ้แก้วจัดการเนี่ยเด้อเพราะว่าเฮาก็สิได้เมื่อก่อนหั้นนะไอ้แก้ว เฮาก็สิอ่ามีเวียก ไปไปหลายบ่อนนี่แหละเนาะเฮาก็ได้ ก็ฝากไอ้แก้วจัดการเนาะเบิ่งเนาะว่าสะบัวแล้วก็สิอ่าบ่ ถนัดอย่างไรได้เนาะ จะนับให้ก็ได้ เศร้าหา
เลย
ไอ้ อันนี้เงินค่าดินตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่าเป็นตกนี้เนาะ
ค่าดิน
ผมได้สนับเด้อ
เอานับเบิ่งให้
หนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดหนึ่งสองสี่ หกเจ็ดแปดเก้าเก้าสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สองห้าหก
ครบบ่
เนาะ
บ่เลิกเนาะ
นี่
บ่เลิก
ตัวนี้แม่นแล้วแต่อ้ายสิใช้ตัวนี้ พี่เจนเพิ่นให้เนาะเป็นกำลังใจให้อ้ายเด้อ นะ ยันเหียได้ลองเหียได้เนาะ
ใส่ตรงไว้
อ่า ตอนนี้จ่ายค่าดินพี่น้องเนาะ
ใส่คาดิน
อันนี้
อ่า
อันนี้คือให้ไอ้แก้วบ่
เลย
ให้แก้วตอนนี้เด้อ
อืมอ่ะเนาะ
ขอบใจ
โดยขอบใจพี่เจนเพิ่นเนาะพี่เจนเพิ่นพวก
เลย เลย
เพิ่นให้อ้ายเนาะ
ขอบใจขอบใจหลายเด้อ
อ่า
ที่อันฝากเงินจำนวนนี้ให้
ช่วยเหลือเนาะ
ก็สิว่าเนาะช่วยเหลือแบบอันนั้นน่ะ
ทาง
อัน
กินทานช่อยทางบ้านเฮาก็ได้เนาะ
กินทานก็ว่าแม่น
บ้านเฮาก็กินทานนะนะเนาะ
เนาะ มีผู้ใหญ่ใจดี
โมบุญ
ผู้ขาก็
โมบุญโมบุญน้ำ
ขอขอบขอบใจ สาธุเด้อความเจ็บจะได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา พี่ให้มาทางใดขอให้กลับคืนไปหาพี่ร้อยพันพันเท่าสาธุ
สาธุ
ถูกเนาะ
และบ่สิทธิ์มาเป็นสะพานบุญให้ขอให้บ่สิทธิ์อยู่ดีมีแรงความเจ็บจะได้ความไข้บ่ให้มีได้เดินทาง ตลอดปลอดภัย กายสบายใจ
อ่า
ส
สาธุ
ถูกอ่ะ
สาธุ
าธุ
สิได้เฮ็ดน้ำกันเรื่อยอยู่ดอกครับไอ้แก้วนี่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเฮาสิจบคลิปอยู่นี่เลยเนาะเฮาก็ได้
โดย
เดี๋ยวเฮาสิแจ้งรายละเอียดเรื่องเงินให้พี่น้องฟังกันก่อนคืออันเรื่องเงินสองล้านห้านี่ก็ เป็นเงินอันพอหักพอหักของน้องกุ้งน้องแกมเด้อพี่น้องเด้ออ่าที่เพิ่นซอยมาถึงเฮ็ดเรือนเฮ็ดหยังหลายๆอย่างอันนั้นก็ซื้อมาให้อีกเลยเด้อตารางเล็กที่เจ้าสั่งก็ซื้อให้เบิดเลยเบิดเกือบ เบิดมื้อนี้เบิดเงินหมื่นปลายพุ่นให้พี่น้องมื้อนี้เนาะเบิดหมื่นปลาย เบิดหมื่นปลายเนาะอ่าคือคือว่าครบไปเลยบาทนี้เนาะ ครบไปเลยทำที่ซื้อมื้อนี้พี่น้องเลยเนาะประมาณนี้ก็สุดที่จะขอขอบคุณขอบคุณนะทางอ้ายเนาะทางอ้ายคือทางต่างประเทศพอหัก อ่าของน้องกุ้งน้องแกมที่ว่า อ่าอยู่เคียงข้างทีมงานปันสุขเลยก็ มอบอ่าโอกาสให้ทางทีมงานไอ้แก้วเนาะเอ่อเฮ็ดเรือนในครั้งนี้ก็ขอให้อ้ายจงมีสุขภาพแข็งแรงได้เด้อขอให้ได้บุญได้หลายได้อ้ายเอ้ยเนาะขอได้กลับคืนไปร้อยเท่าพันเท่าเดินทางไปใส่มาใส่ก็ขอให้ปลอดภัยทางทีมงานปันสุข เฮาและก็ทางทีมงานไอ้แก้วก็สิเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดหน่อยเนาะ
สาธุ
ขอบใจเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แต่ก็บ่ข้ามโฆษณาให้แน่พี่น้องก็ฝากเป็นกำลังใจคือเก่าแหละพี่น้องเนาะแล้วก็ถ้าบ่ได้อยากช่วยเหลือเข้ามาก็สามารถช่วยเหลือเข้ามาได้งบเฮานี่ก็ยังบ่ได้พอหรอกนายเนาะ
โดยยัง
มาเรื่อยๆเนาะ
ยังกะโลสีเนาะ
ยังกะโลยังสียังคันว่าเพิ่นสิให้ติดเพดานคันว่ามีไผอยากให้ติดก็ยังเพดานอีกเนาะ
ยังยังหลาย
ประมาณนั้นพี่น้องยังหลายเงินครัวอีกเงินไผอีกเนาะ
เดินไพ่ ยังเดินพื้นเดินไพ่
เดินไผอีกโอ้เอาไผข้ามมาพี่อีกเนาะเอาเอาพี่น้อง
โดย ยังหลายอย่าง โดย เพราะว่ามีแต่เฮือนมีไพ่เด้
อืมโดย
แรกมันก็ต้องใช้ไพ่แหละ
โอ
สมัคร้นะ
โดยโดยเอาฝากหน่อยเด้อเด้อทุกคนเด้อโดยอ่ะเนาะ
มา
สุดท้ายนี่ก็อ่ะที่ได้กล่าวคำว่าสบายดี
สบาย
เด้อสวัสดี
เนาะเพิ่น
สบายดีสบายดี
ให้เพิ่นกินข้าวกัน
แม่น
โดย
โอ้พอดีเลย
อ่ะ
เนาะ
โดยโดยมาเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวนะ
อ่าให้เพิ่นกินข้าวบาทนี่
อืม อ่าสบายดีเบิดทุกคนเด
ถ่ายรูป้ไปเนี่ยถ่ายรูปกับไอ้
อ อ่
สบาย
แก้วเนี่ย
า
ดีเนาะ
แซ่บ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 
อ่ะถ่ายรูปกับไอ้แก้ว
โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ฝากไว้ด้วยไอ้แก้ว
ค่ะ
ไปเรียกต่อก่อน
ขอขอบคุณขอบคุณแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกคนทุกท่านที่รับชมคลิปน้องตะบี้แต่ต้นจนจบและบ่ข้ามโฆษณาและที่สำคัญก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่ ที่น้องพ่อน้องกุ้งน้องแกมทาง ก็ เอฟ ซี ทางไอตูซีดเพิ่นให้เนาะที่คอย support ทีมงานปันสุขเฮาและให้ทีมงานปันสุขเฮามาเป็นสะพานบุญให้ซั่นซะพี่น้องเอ้ย ขอให้อายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คันว่าอายเพิ่นเฮ็ดธุรกิจหยังก็ขอให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้ออายเอ้ยนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน สุดท้ายนี้น้องตะบี้ก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องตะบี้แหน่เด้อเพื่อสิบ่ได้ผิดเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ อ่า ก็คือทางเฮือนอ่าสะบัวเพิ่นก็ คือสิ เอาดินเข้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็มื้อนี้อาจจะแล้วพี่น้องแต่ว่าทางทีมงานเราก็อาจจะบ่ได้อยู่เนาะเพราะว่าน้องตะบี้ก็อาจจะ อ่าได้ไปเวียกทางอื่นต่อเพราะเวียงตะบี้นี่ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นหลายอยู่หลายแฮงหลายช่วงนี้ฮะ สามสี่มื้อมานี่ป้าพี่น้องเอ้ย จนปวดหัวน้องตะบี้ก็จนบ่มีฮอดเวลาสิพักผ่อนพู้นแหละ ได้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้น้องตะบี้และก็ทีมงานปันสุขให้ทีมงานพ่อแก้วเพิ่นนี่เด้อพี่น้องสุดท้ายนี้น้องตะบี้ก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเนาะ สบายดีแหละ หมดทุกคนเด้อน้องบี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ